สวัสดีค่ะ นิน่าณัฐนิชาสีเทา มิสแกรนด์มหาสารคาม
วันนี้เรามาในลุคในธีมอะไรครับนี่
มาในลุคผู้ดีอีสานเลยค่ะวันนี้
เออ
ก็คุณแม่มาส่งเข้ากองค่ะ เพิ่งน้ำตาไหลไปเสร็จ คิดถึงคุณแม่
เออ ชุดผู้ดีอีสานเนี่ยอยากให้อธิบายในเรื่องชุดบ้างชุด
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดผู้ดีอีสานค่ะ ก็เป็นเอ่อเป็นผ้าจากทางอีสานนะคะ ซึ่งการตกแต่งเนี่ยก็จะมีสบายสองผืนนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นเสื้อแขนกระบอกค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะจะเป็นซิ่นมาจากทางอีสานค่ะ ก็ใส่รวมๆแล้วสวยมาก มีประดับประดับด้วยหยกด้วยนะคะ
อะฮะ
ถือว่าใครที่ได้ใส่เนี่ยในสมัยโบราณนะคะ จะแสดงว่าเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆเลยค่ะ
อือฮึ ในเราเราเหมือนเอาวัฒนธรรมของมหาสารคามมาต่อยอดให้กับประชาชน
ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้หนูก็มาเผยแพร่วัฒนธรรมของมหาสารคามด้วย แล้วก็รวมถึงเผยแพร่ของมหาสเอ้ยของอีสานเราด้วยค่ะ
อืมอะล่าสุดเห็นบอกไม่สบายเป็นอะไรบ้าง
อ๋อหนูเป็นไข้ค่ะ ซึ่งเสียงดีขึ้นไหมคะ
เออ
<laughs> ดีขึ้นใช่ไหมคะ
เป็นอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าก็มีเส้นเสียงอักเสบค่ะ แล้วก็เอ่อค่อนข้างที่จะไออยู่ช่วงนี้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แต่โดยรวมนะคะ ตัวก็ไม่ร้อนแล้วไข้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
อือฮึ
หาหมอปกติค่ะ
มันมันน่าเป็นห่วงขนาดไหนครับก่อนหน้าเนี้ยที่หายที่เงียบไปเลยสองสามวันที่เราแบบไม่ไม่เห็นเราอัปอะไร
โอ้ คือ หนูพูดไม่ได้เลยค่ะ หนูไม่มีเสียง
เนาะ อืม
แล้วก็นอนซมค่ะ ตัวร้อน
อือฮึ
ได้ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลก็ดีขึ้นค่ะ
อือฮึณตอนเนี้ยเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงไหม
ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้เหรอคะ ก็เอ่อยังไม่มีค่ะ
เออ
เพราะว่าวันนี้เตรียมพร้อมมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อะฮะล่าสุดก็เห็นที่บอสบอสณวัฒน์โพสต์ว่าใครมีมีจังหวัดไหนที่สามารถทำยอดละทำยอดได้และทำยอดไม่ได้หนึ่งในนั้นเราก็สามารถที่จะทำยอดได้อยู่เรารู้สึกยังไงไม่ได้เป็น
ค่ะ อา หนูก็รู้สึกว่าหนูทำตรงนั้นได้
สิบคน ที่
มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หนูสามารถก้าวผ่านไปได้ค่ะ แล้วก็
อืม
ด้วยความที่เออหนูอาจจะป่วยด้วย อาจจะทำไม่เต็มที่แต่เราก็มียอด ก็ถือว่าเราทำเต็มที่ดีที่สุดไหมคะ
เออๆ
แต่ว่าก็อยากทำให้มากกว่านี้ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องไข้เข้ามาค่ะ ตั้งแต่หนูได้สีผึ้งมา ชีวิตหนูเปลี่ยนหนักมากค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่หนูได้สีผึ้งมา ก็คือวันที่ไปเอ่อฉลองเอ่อร่วมแจกข้าวสารงานวันเกิดเอ่อมาดามแบมแบมนะคะ หนูก็ได้มาใช้ แล้วหลังจากนั้นหนูก็มงมิสแกรนด์มหาสารคาม แล้วหลังจากที่หนูคิดว่าหนูไม่เคยที่จะมีคนมาเอ็นดู ไม่เคยที่จะมีคนมา support มาซื้อของ ก็มีคนมาเรื่อยๆ หนูใช้สีผึ้งทุกครั้งก่อนที่จะไลฟ์สด แล้ววันนี้หนูก็ใช้ด้วย
เห็นบอกว่าไปไหนมาไหนต้องพกติดตัวด้วย
ใช่ค่ะ อยู่ในกระเป๋าอยู่เลยค่ะ ตอนนี้
เออ มาดามแบมแบมมามาในฐานะมาส่งลูกสาวเข้ากองรู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้เป็นปีแรกค่ะที่ได้มาส่งลูกสาวเข้ากอง แล้วก็คืออยากฝากพี่ๆสื่อนะคะ ทุกๆสื่อนะคะ เอ็นดูน้องนิน่ามิสแกรนด์มหาสารคามด้วยนะคะ น้องเป็นเด็กน่ารักมากๆเลยค่ะ
รู้สึกยังไงครับพอมาได้เจอบรรยากาศแบบสาวงามทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แบบอลังการยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ละจังหวัดนี่ไม่ยอมแพ้กันเลย
เออเห็นบอกว่าน้องก็มูสีผึ้งของ
ใช่
ของเราด้วย
ก็น้องได้ใช้ตลอดเลยค่ะ ก็คือให้น้องพกติดตัวไว้ตั้งแต่ตั้งแต่น้องเป็นผู้เข้าประกวดเลยค่ะ
เพราะว่าเราก็ได้เป็นสปอนเซอร์ของจังหวัดมหาสารคามด้วยเหมือนเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
สปอนเซอร์ทีมตัวแม่ของสารคามด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
เออฮะ อยากบอกอะไรน้องบ้างครับเหมือนมาส่งลูกสาวเข้ากอง
จริงๆวันนี้มาส่งนะคะ ก็อยากให้อยู่ในกองก็ให้ speed ตัวเองขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็คงความน่ารักความนอบน้อมไว้แบบนี้ค่ะ
อ่าฮะอ่ะเราจะสัญญาอะไรกับคุณแม่
ก็หนูไม่สัญญาเยอะค่ะ หนูจะเอามงกลับบ้านให้ได้ค่ะ
อ่าฮะอ่ะสุดท้ายฝากด้อมฝากอะไรหน่อยครับ
ค่ะ พี่ๆทุกคนค่ะ ฝากด้อมนิน่ามิสแกรนด์มหาสารคามด้วยค่ะ ด้อมชื่อว่าด้อมรักยิ้มค่ะ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้หนูมิสแกรนด์มหาสารคามด้วยนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่แล้วเจอกันวัน final ค่ะ